สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมันจะพ่อมาแล้วพี่น้อง มาพร้อมครับอาจารย์ตายนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เป็นแปลกๆครับพี่น้องครับ เป็นตาสงตนแม่ลำพ่อขนาดเลย <laughs> จะเป็นหยังแม่เจ้าเป็นหยัง
สวัสดีค่ะพี่น้อง ไปแล้วพ่อออกฮ้อนหน้า
โอ้ แบบไรนี่
ไปตากแดดแล้วแพ้แพ้ แพ้แดดเห็นไหม แพ้แดดแพ้ หยังแน่แล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าเด้อแดง ออกฮ้อนคือจังงั้นคือจังเอาไฟล้นไว้นี่ล่ะตอนนี้พี่น้อง
เป็นท่าน
ป๊า ด อันถ้าหมู่หมู่ว่าอั่นแพ้แดด แพ้แดดซุมหมู่อยู่นำกันน่ะ
ว่าได้ใส่โม่งเหรอ
ใส่ อันกว่าก็มื้อนี้นั่นมีอีโมงอยู่แต่ว่ามันสุบลงไปจังซี่มันร้อนนั่นบ่แม่ลำเภาลืมหมวกมื้อนี้
อื
ลืมหมวกเลยได้ใส่แต่อีโมงบัดนี้พอพอเอาอีโมงมานี่
มเป็นซั่น
มันก็ อันเหี่ยก็ไหลลงมาก็ได้เอาอีโมงออก
อืม
ปกติมันก็สิมีหมวกลงหมวกบังมันว่าบัดนี้หมวกบ่บังบัดนี้
โอ้ยเนาะ
อัน แม่ลำเภาเลยร้อนหลายบัดนี้ จนว่า พ่อเจ้าตกใจเนาะหน้ามันแดงแดงแบบบวมเลยนะมื้อนี้มึงดูล่ะแดงแดงแฮงบ่พี่น้องแดงจนว่า บัดนี้น้องอัน น้องโอนน้องซุมน้องซุมลูกเขาว่าจังซี่ล่ะบัดนี้หน้าเจ้าก็สิกำเข้า
เออ
พุ่นล่ะมันมันขัวเจ็ดยามใดหน้าเจ้าจังสิขาวขึ้นว่าซั่น
โอ้โหก็เป็นอย่างนั้น
มันแพ้แดดว่าว่าเขาว่ามันแพ้แดด
โอ้ย
ป๊าด แต่ ต้นธาตุเจ้าของเนาะ
โอ้ชีวิต
ชีวิตเนาะชีวิตเนี่ยเพิ่นว่าเนาะ
<laughs> อยู่สองเฒ่าพี่น้องนะครับแม่น้ำพ่อเพิ่งกลับมานะครับเพิ่งกลับมา
แม่น ตอนนี้ เดือกเติบแล้วเด้พี่น้อง
เลิกเติบแล้ว
พากัน
เก็บบรรยากาศให้พี่น้องให้ได้เบิ่งอยู่สองเฒ่า
ไป แม่ อยู่สองเฒ่า
เฮ็ดกับข้าวกินสองคนนะครับ
<laughs> ผู้หลาไปโรงเรียนแล้ว
เวลาไปโรงเรียนนะครับแม่น้ำพ่อก็ออกฮ้อน ผมก็ไปอีกหม่องหนึ่งแม่น้ำพ่อไปอีกหม่องหนึ่ง
น้ำก้น น้ำเจเต็มที่แม่ลำพ่อนี่เป็นทีมตัดนะว่าทีมตัดอาจารย์ใต้เป็นทีมขน
กองหลัง เออ เออในกองนะ
ซุ้มตัดนี่คือสิตัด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 ไปแล้วคือไปแปลงใหม่เรื่อย
อืมเอาน้ำเอาน้ำใส่เนี่ยเอาน้ำใส่เนี่ย
ๆยัง
เอาเอาน้ำใส่หม้อเนี่ยหม้อสิไหม <laughs> ขัวพี่น้องขัวหนูขัวหนูขัวหนูใส่ผักชีลาวนะครับ
เอา เอาเฮ็ดอังกิน อืม
เนี่ยกินกับแม่น้ำพ่อสองคน นะครับอ้าว กินข้าวน้ำเอาสิอีกแม่เอาสิอีกเอาสิอีก
เดี๋ยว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 ขอหยอด
อืมขอเยอะสันพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับพี่น้องนะครับ
ป๊า
ออกฮ้อนนาแล้ว <laughs>
ดพอออกฮ้อนหน้าหลายพี่น้องค่ะ
ขัวหนูหรือว่าออมหนูบ้านเฮานะครับ พี่น้องออมหนูนะครับเฮ็ดถาแม่ลำเภาแต่ว่ากับได้เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน เพื่อบ่เป็นการห่างเหินเดี๋ยวใส่แม่ลำเภาเป็นผู้ถือกล้องดอกเดี๋ยวผมสิเฮ็ดเองแม่ลำเภาเราบ่ค่อยถนัดแล้ววะ <laughs> นี่
บ่อยากอยู่ใกล้ไฟน่ะบ่อยากอยู่ใกล้ไฟแม่
เออเราออกฮ้อนน่ะเออเป็นตารู้ตนนะครับ พี่น้องนะครับตารู้ตนเอ้าเดี๋ยวผมสิเป็นผู้จัดการเองให้แม่ลำเภาเป็นผู้ถือกล้องให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันเอาเร่งไฟขึ้นแม่เร่งไฟขึ้นเลยนะครับพอได้กินข้าวแล้วก็สินอนพักผ่อนกันนะครับเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันมื้ออื่นเช้าพ้อกันอีกนะครับแม่ลำเภาเราสิเป็นผู้ไปเก็บบรรยากาศดอก แต่ว่าส่วนผมนี่คือกองหลังนะครับเอ้าแม่ลำเภาถือกล้องถ่า
จ้ะ
ถือโอกาสนี้สวัสดีพี่น้องเฮาบ่ได้พ้อกันโดนแล้วนะครับ <laughs> พอดู
<laughs> หน้าอาจารย์ต่ายคือขาวแท้เพิ่นทำงานในร่มเนาะเพิ่นอยู่แต่ในรถอยู่แต่ ในแอร์
ขับรถแก้วไว้
ขับรถแจ้อ้อยแหม
สิบอกสู่ฟังพี่น้อง แต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็บ่เคยขับรถแก้วไว้เทื่อเวลามันเอียงนะพี่น้องให้ว่านั่งบ่ติดบ่ <laughs> นั่งบ่ติดบ่
<laughs>
หัวใจนี่วะ หาเทื่อมันเอียงเลยเนาะมันเอียงแต่ว่าเราบ่เคยว่าเพราะอ้อยนี่มันหนักข้างบนมันบ่หนักข้างล่างคือเราแก่แนวอื่นเคยแก่น้ำแก่หัวอาหารขับรถให้หมอลำมันสิหนักพื้นแต่ว่าอ้อยนี่มันสิหนักไปข้างบนซะส่วนมากนะพี่น้องนะครับ
<laughs>
เวลามันเอียงสิเวลาเขาเข้าโค้งสิให้ว่าหัวใจผมนี่บ่ โอ้ย
<laughs> อาจารย์ต่ายเป็นทีมขนขนถ่าย
นะครับ
แต่แต่แต่ที่ที่แน่ๆก็คือทำงานโรงน้ำตาลนำกันนี่ล่ะ
โอ้ยอันเก่าตัวนี้
<laughs> แต่ว่าแม่ลำเภาอยู่แผนกตัด อยู่แผนกตัด
เออเนี่ยตัดเนี่ย
มื้อนี้ มื้อนี้ไปสองแปลงอะเลิศ
อื
แปลงแรกไปบ่ทันหมู่เนาะ
ม เป็นหยังคือไปบ่ทันหมู่
แปลงแปลงแปลงที่มีอั่นอันบักตำแยหลายๆนั่น ห่วย ฌาปนกิจ ฌาปนกิจแล้วแล้วมื้อเช้านี่ไปฮอด ออกไปสวยๆ
บ่ยังเลยเด้
โอ้ยเขาเจ้าจะว่าตก หนักมันยี่สิบกว่าคนพุ่นเนาะ
ไอ้หนุ่มกับไอ้ยักษ์นครดุงว่าไฟต่ำมันโลด
นั่นล่ะก็จะว่าจะว่าฌาปนกิจแล้วเรียบร้อยส่วนมากก็ฌาปนกิจเบิดล่ะ
อืมมันหมากกับเนี่ยมันหลาย
ส่วนฌาปนกิจล่ะแต่ว่ามื้อวานนี่ก็ก็ก็สิว่าสิไป มันแปลงนั้นมันมันสี่ไร่ว่าสิตัดอ้อยสด
อืม โอ้
เพราะว่า
คนไทยบ่ทัน
อ้อยอันอ้อยอ้อยอ้อยฌาปนกิจนั่นมันขนถ่ายบ่ทันก็เลยไปตัดอ้อยสด ไปไปไปพ้อบักตำแยเนาะ ทีมงานทีมงานไล่โชคเฉลิมวุฒินี่ อ้อยล่ม อ้อยหก
บ่ย้าน
อ้อย ยังบ่ย้านบาดสิมาย้านมาย้านบักตำแยเนาะ
ลองมันนั่นแหล้วคนเก่าว่าเจ้าอ่ะ
โอ้ยก็ได้ฌาปนกิจบาดเดียวออกไปบ่ทันคนงานล่ะเนาะ ออกไปทีมคนงานเขาเจ้าตัดแล้วจนว่าเบิด
เลี้ยงแซะ
ออกไปฮอดกินข้าวกินข้าวแล้วนั้นหนีมาไปแปลงใหม่บัดนี้ไปพ้ออ้อยน้อยบัดนี้
อืม
น้อยๆ
โอ้
แต่อยากหัว
ซุ่ม
มื้อนี้แม่ลำเภาได้เก้ากล่อง
ปัดโธ่ คือโพดแท้
มื้อนี้ได้เก้ากล่อง
ขวนี่ไปถึงใส่ห่อเขาความเนี่ยนี่
อ้าว จังใดกะ
แต่ก็ตั้งใจพี่
แขกับแรงแรงใจคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณความฮักความแพงที่แม่ลำเภากับอาจารย์ตาย
โดนแล้วไม่ได้พ่อกันนะครับพี่น้อง
ป๊า ดขัวจังใดคือจังอันเอาน้ำใส่หลายแท้คือว่าขัว
ควรหนู น้องมาท่าน ท่านใส่ผักอยู่
เตี๋ย <laughs> คือว่าขัวขัวหอมๆแล้วเอาน้ำตื้มแต่บัดนี้
นี่
ตามด้วยผักชีลาวติแม่นบ่พอนี่
มีที่รา
เดี๋ยวเบิ่งผักชีลาวโอ้หอม
ไม่ได้ปลูกหรอกพี่น้อง
อือหือ
แต่ก็ไม่ได้ฟรีพร้อมเนี่ย
มาแต่ไส
ซื้อเอา
<laughs>
<laughs> ซื้อเอา โอ้หมอมันพี่น้องแม่มันเข้ากันลำลำเลย
อื ม
จบที่เดียวเลย จบที่ซี่ล่าเลยนะครับพี่น้อง อยู่สองเผ่า
หนูมาแต่ไสหนูมาตั้งแต่ชัยภูมิมันติ
มันเคยพูดมันจะน้อง้บมาแต่ละเว
โอ กูใหญ่มา
คุณแย่มาก ขอบคุณพ่อดอง
<laughs> ขอบคุณเด้อ
คุณฝากมาให้กิน คุณฝากมาให้กิน
คิดฮอด จังใดพี่น้องเฮาก็ดูแลสุขภาพเด้อคือแม่ลำเภาแล้วพี่น้องเฮาก็ว่าดูแลสุขภาพเด้อแม่ลำเภาว่า
แซ่บแซ่บ
แต่แม่ลำเภาก็ดูแลอยู่แต่ว่ามื้อนี้ลืมดูแลเจ้าของลืมเอาหมวกไป
นู่นออกไป
เพราะว่ากลับมาจากอันกลับมาจากแปลงที่ฌาปนกิจนั่นกลับขึ้นมาแล้วมาเปลี่ยนรถ
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนขี่รถอันกระบะไปจากที่ขี่ซาเล้งไป
เบ้ย
บัดที่นี่อั่น พออั่นเปลี่ยนบัดลืมกระเป๋าที่ใส่หมวกใส่ถุงมือ
อืม
ลืมหัวควมหัวหยังลืมเบิดของอยู่ในหั้น
อืม
บัดนี้ มันก็เลยแดดก็เลยถูกก็เลยแพ้แดดหน้าเลยไหม้
อืม
มันเลยออกร้อน
อืม
แดงก่ำขึ้นคันหยาบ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 
ได้เห็นเขาขอไปจะพ่อกินพี่น้อง ชวนพี่น้องเขากินน้ำด้วยกันนะครับพี่น้องออมหนูใส่ผักชีลาว
จ้ะ
นะครับ ขัวขมนะครับพี่น้องแต่ว่าความขมมันท่านได้ใส่ได้
โอ้ยใส่จั่งค่อยใส่ก็ได้ดอก
แน่นนะครับ
ใส่น้อยเดียว อาจจะให้มันขมหลายมัน
ที่กินไม่ได้เลย
แม่น
เดี๋ยวคนได้เลย เดี๋ยวขอชิมมึงก่อนนะครับพี่น้อง นี่นี่นี่อันนี้ นี่อันนี้ ใบกะเพราพี่น้องผมขาดบ่ได้นะครับพี่น้องคำว่าพ่อพ่อนี่ผมขาดบ่ได้
เออ อื้ออันนี้หยังเนี่ย
ผักกะเหลาผักกะเหลา
น้องสะเดา <laughs> อ่าใส่อย่าให้มันขมหลาย
เจ้
อย่าแต่กินแต่ผักกินขมๆหลายกินหวานๆนะ
อาจุ่มอาจุ่มใส่กะขมแล้ว
<laughs> อ่ะส่ำนี้เราก็แซ่บแล้วเอ้า ขอบคุณความฮักความแพงคือเก่าล่ะพี่น้องเว้าแต่คำเก่านี่ล่ะแม่ลำเภากับอาจารย์ต่าย
จะมาห่างเหินพี่น้อง
จ้ะ
อีพ่ออีเมียนะครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ